ในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์เปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีประเทศไทยนะครับก็ถือเป็นฐานการผลิตสำคัญของโลกไอ้เรื่องการปรับตัวหรือว่าสิ่งที่กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ได้มีข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลเนี่ยครับอยากให้รัฐบาลสนับสนุนดูแลตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ทางภาครัฐกับเอกชนก็หารือกันมาตลอดในช่วง สิบ ปี เพราะว่าเรื่องของการที่จะเตรียมพร้อมพวก อี วี ทั้งหลายเนี่ยมันต้องแก้กฎหมายค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งเรื่องหัวจ่ายเบ้ารับอะไรอย่างนี้ ทาง อี อี ซี ว่าเรามีสนามทดสอบเรื่องของการไร้คนขับด้วยนะ อันนี้คือคือความเป็นพร้อมของทางภาครัฐ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ อี อี ซี Conversion การเปลี่ยนรถยนต์เก่าให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราพูดคุยกันถึงนโยบายภาษีของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบปั่นป่วนไปทั่วโลกแม้จะมีการยืดออกไป เก้าสิบ วัน แต่ว่าในส่วนของ part ยานยนต์เนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับซึ่งพี่โก้มองเรื่องนี้ยังไงฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงษ์หน่อย
ครับ เนี่ยเดี๋ยวคุยกับคุณสุรพงษ์เลยดีกว่า
เออ
ว่ากระทบมากน้อยแค่ไหนเอาชัดเจนจากปากคุณสุรพงษ์เลยนะครับสวัสดีครับพี่โป่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านทั้งสองนะครับและก็ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ
ครับต้องสอบถามนิดนึงครับว่าในส่วนของนโยบายภาษีทรัมป์ที่เขาจะขึ้นภาษีกับคนทั้งโลกแบบนี้ครับมันจะซ้ำเติมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเราไหมครับหลังจากปีที่แล้วเราก็ขายได้น้อยมากๆเลยปีนี้มันจะแย่ลงหรือว่ามันจะผันผวนยังไงบ้างอะครับพี่
ต้องต้องถือว่ามันมีภาษีศุลกากรสองระบบ ระบบอันหนึ่งก็คือที่คุณทรัมป์ได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม อันนั้นเรียกว่าเป็น Product Tariff นะฮะ ซึ่งก็ใช้กับรถยนต์ กับทางด้านชิ้นส่วน ซึ่งอันนี้ไม่ว่าส่งมาจากประเทศไหนก็ต้องเสียในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะต้องบวกกับภาษีพื้นฐานอีก
ครับ
สองจุดห้า ก็น่าจะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาษีที่ประกาศเมื่อวันที่ สาม เมษายน นั่นก็ถือว่าเป็น country tariff ก็คือเป็นภาษีศุลกากร สำหรับประเทศนั้นๆเฉพาะนะฮะ
ครับ
ก็คือสินค้าทุกอย่างที่ส่งจากประเทศ นั้นๆจะต้องเสียภาษีในอัตรา ที่ทางคุณทรัมป์ประกาศเมื่อวันที่ สาม เมษายน อย่างของไทยเรา สินค้าทุกสินค้าส่งไปที่สหรัฐอเมริกา ต้องเสีย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ยกเว้นรถยนต์กับชิ้นส่วนรถยนต์ที่จะต้องเสีย ยี่สิบห้าบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่า ของที่ประกาศวันที่ สาม เมษายน อันนั้นเห็นว่าจะยืดไป เก้าสิบ วันใช่ไหม
ครับ
ก็ยังมีเวลาที่ทางรัฐบาลไทยก็เดินทางไปแล้วเนี่ยฮะไปเจรจาก็คิดว่าต้องรอดูผลว่าจะ ลดลงได้มากน้อยแค่ไหน
ครับถ้า
ครับแต่ทีนี้ครับพี่โป่งสัดส่วน
อืม
ตัวรถ ซี บี ยู ของเราเนี่ยครับที่ส่งไปสหรัฐอเมริกาโดยตรงเนี่ยคือผมเข้าใจว่า น่าจะมีไม่มากหรืออาจจะมีแค่กลุ่มรถยนต์นั่งเท่านั้นนะครับคือปิกอัพหนึ่งตันนี่ไม่
ใช่ครับ
ไม่น่าจะได้ส่งไปที่สหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ปิกอัพเราไม่ได้ส่งไป ของเขาจะเป็นรถปิกอัพใหญ่ นะ
อืม
เราส่งไปก็คือรถยนต์นั่ง รถยนต์นั่งก็ประมาณสามร้อยยี่สิบล้าน เหรียญสหรัฐนะครับ ก็ถือว่าน้อยถ้าเทียบกับยอดส่งออกของรถยนต์นั่งก็ประมาณ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะ
ครับ
แต่ชิ้นส่วนเสียชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเพราะเราส่งไป
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านเหรียญ ห้าเท่าของมูลค่ารถยนต์นั่ง
อืม
นะ
ครับ
รถยนต์นั่งก็ประมาณ สามสี่ หมื่นคันนะฮะเป็นรถพวกอีโคคาร์ นะ ครับทีนี้ชิ้นส่วนเนี่ยจะ กระทบค่อนข้างเยอะ ครับเพราะว่ามีสัดส่วนก็ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกของทางด้านชิ้นส่วนรถยนต์ของเรา
ครับ
ครับถือว่าอันนี้กระทบนะแต่ว่า มันก็เป็นอัตราเดียวกันหมดทั่วโลก
อืม
ไม่ว่าส่งประเทศไหนก็เสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบก็คงไม่มากเท่าไหร่ นะแต่
ชิ้นส่วนเนี่ยถ้าเราแยกแยกลงไปเป็นรายการเลยได้ไหมครับหมายถึงว่าเป็น tier ไหนหรือหรือเป็นพวกกลุ่มยางล้อรถยนต์กลุ่มไหนที่เป็นจะโดนหนักมากครับ
พวกยางล้อนี่โดนโดนไปก่อนนะแล้วสมัยทรัมป์เนี่ยก็โดนไปบ้างแล้ว
ครับ
อันนี้ก็โดนอีกนะฮะตามที่ของ ประกาศเมื่อวันที่สามเมษายน นั่นค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะเพราะว่าถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาก็เสียทั้งสองอย่างนะมีทั้งที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ทางด้านชิ้นส่วนนี่จะแยกไปอีกอีกอีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าของเราที่ส่งไปก็จะมีสายไฟซึ่งส่งไปนานมากแล้วนะแล้วก็เครื่องยนต์สันดาปภายใน เครื่องยนต์สันดาปภายในก็ประมาณสามร้อยยี่สิบล้านเหรียญ ที่เราส่งไป นะฮะ
ครับ
แล้วก็แต่ชิ้นส่วนจริงๆนั่นนะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบหก ไอ้ตรงเนี้ย เยอะ ต้องถือว่า ถ้าหากว่าทางด้านผู้นำเข้าของเขา ถ้านำเข้าไปแล้วต้องเสียภาษีและยังสูงกว่าถ้าจะผิดในประเทศของเขาเนี่ยก็อาจจะชะลอการส่ง การสั่งจากเราแต่ถ้าหากว่าคำนวณดูแล้ว ก็ยัง ยังถูกอย่างนี้ ก็ถือว่า อาจจะไม่ไม่ ไม่ลดในการสั่งเข้าก็ได้นะอันนี้ต้องคอยติดตามดูว่า
ครับ
รูปสั่งของเขาจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับถ้ามองในมุมมองที่เป็น worst case เลยครับบอกว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถเจรจาได้ผลแล้วภาษีถูกขึ้นจริงหลังจากนี้ เก้าสิบ วันเนี่ย คุณพี่คุณสุรพงษ์มองว่าควรจะ เราควรจะปรับตัวอย่างไรผู้ประกอบการควรจะทำอย่างไรครับในเมื่อชิ้นส่วนของเราส่งออกไปเยอะกว่ามูลค่าลดเยอะขนาดนี้นะครับ
ทางชิ้นส่วนก็รถยนต์ดังที่เรียนทราบว่าเราไม่น่าจะวิตกเพราะอัตรามันเท่ากันหมด นะ แต่แต่ว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือทางอ้อม ก็คือเราส่งออกชิ้นส่วนไปทั่วโลกเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านเหรียญนะทางรถยนต์ทาง
อืม
ทางด้านชิ้นส่วนชิ้นส่วนส่งไปทั่วโลกก็ในราวสักประมาณ หนึ่งหมื่นล้านเหรียญ นะ ที่นี่หนึ่งหมื่นล้านเหรียญเนี่ยเราส่งไปในประเทศต่างๆที่ถ้าเขาโดนภาษีของทางด้านโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่งรถยนต์ไปได้น้อยลงไอ้ตรงนี้จะสั่งพวกชิ้นส่วนจากเราไปเนี่ย น้อยลงไปด้วยไอ้ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่าอันดับต้นๆที่ ที่ว่าเขาได้ขึ้นภาษี กับทางประเทศเหล่านั้นก็คือเช่นเม็กซิโก ญี่ปุ่น ทางด้านเยอรมันอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งพวกนี้เราส่งชิ้นส่วนไปที่เขาค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
ซึ่งถ้าหากว่า เขาส่งรถยนต์ไปขายในสหรัฐอเมริกาลดลง ก็จะสั่งพวก ชิ้นส่วนจากเรารวมทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในอะไรพวกนั้น น้อยลงไปด้วยอันนี้รู้สึกว่าจะกระทบค่อนข้างมาก
ครับ
ครับ
ครับอย่างในส่วนของ ชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเรากระทบแรงงานกระทบภาคพันธุ์การผลิตสักกี่เจ้ากี่รายหรือว่ามีแรงงานในภาคนี้เยอะน้อยแค่ไหนครับคุณสุรพงษ์
ถ้ารวมทางทางด้าน tier สอง tier สามนะก็ประมาณ สองพัน กว่าราย <laughs> ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็แล้วก็พวก tier สอง tier สามก็จะเป็นพวก เอส เอ็ม อี เป็นส่วนใหญ่ด้วยถ้าเป็นของคนไทยเรา นะอันนี้ก็ถือว่าถ้าหากทางภาครัฐไปเจรจาครั้งนี้ถ้าสามารถลดได้ทั้งเรื่องของ ภาษี รถยนต์กับชิ้นส่วนที่ เรียกเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งเรื่องของที่ได้ประกาศเมื่อวันที่ สาม เมษายน ที่เป็นภาษีศุลกากรสำหรับประเทศนั่นนะ ถ้าลดลงได้ก็จะช่วยทั้งทางด้านพวกชิ้นส่วนและก็ทางด้านพวกยางล้อด้วยนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้สิ่งที่ดีเพราะเรามี
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ ที่เดินทางไปทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์และก็ผู้ที่ มีความรู้ทางด้านการค้าขายอยู่
ครับ Set set dream team ไปคุย
เอ อ
set dream team ไปคุย แต่ได้ผลเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอดูกันที แต่ทีนี้ครับพี่โป่งเขามองกันมองจากอุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวมบ้านเรานี่ก็ทรงๆมาอย่างกำลังการผลิตเนี่ยมันก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคันนะครับปีที่แล้วปีนี้ก็ ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ถูกไหมครับแต่ทีนี้มันมีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากจีนที่เข้ามาครับไอ้มาตรการภาษีของทรัมป์เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จีนยังไง แล้วมันจะเด้งกลับมาที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ในแง่มุมไหนบ้างครับ
ทางจีนนี่เขาส่งรถยนต์ไปสหรัฐอเมริกาน้อยอยู่แล้ว ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าทั้งรถยนต์สันดาปภายใน
ครับ
น้อยกว่าทางยุโรป ยุโรปส่งไปที่สหรัฐอเมริกาเยอะมากนะ
อืม
น่าจะประมาณสัก สองสามเท่าตัวนะที่จีนส่งไป เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะไม่มีผลอะไรในเรื่องของการมาตั้งฐานผลิตในประเทศไทยเรา เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือผลิตในประเทศไทยเพื่อขายในภูมิภาค แถวนี้มากกว่า เช่นทางด้านญี่ปุ่นออสเตรเลีย แล้วก็ในประเทศ ในอาเซียนด้วยกัน นะฮะ หรือว่าอาจจะส่งเข้าไปในยุโรป ถ้าหากว่าในเรื่องของการบรรทุกที่เขามีการเข้มงวดในเรื่องของ ซี แบม ก็คือการควบคุมแล้วก็การ
อืม
คำนวณในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเดินทางใกล้กว่าที่จะ ส่งไปจากประเทศจีน
ครับ
เรื่องตรงนี้ก็เป็นผลดีกับไทยเรา แล้วก็อย่างเช่นทางด้านออสเตรเลีย ปีนี้เขาก็มีการควบคุมในเรื่องการปล่อยพวกคาร์บอนอยู่แล้ว ซึ่ง
อืม
ที่ผ่านมาก็เริ่มวันที่หนึ่งมกราคม แต่ว่าจะเริ่มที่จะปรับ หมายความว่าถ้าเกินอัตราเนี่ยก็จะต้องปรับต้องเสียเงินเพิ่มค่าธรรมเนียมที่เกินนะครับ ก็ประมาณสองร้อยเหรียญต่อหนึ่งกรัมหรืออะไรนี่นะครับ ก็จะเริ่มปรับตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนี้แล้วครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นผลดีกับเราที่ว่าเรามีการสร้างฐานผลิตของรถยนต์ไฟฟ้านะ ถ้าประเทศใดพร้อมมากเราก็ส่งเข้าไป อย่างเช่นเรียนได้ทราบสักครู่นี้นะฮะ ก็จะมีหลายประเทศที่เริ่มมีการควบคุมการปล่อยพวกคาร์บอนไดออกไซด์ อย่างทางด้าน อี ยู เขาก็เริ่มมีการควบคุมแล้วเหมือนกันนะฮะครับ
ครับ
นี่ก็จะผลดี
แต่แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษต่ำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จริงๆถ้าไปไล่ตั้งแต่อีโคคาร์นี่ก็ปล่อยต่ำมากๆมีไฮบริดอะไรมาอีกแล้วอันนี้ที่คุณสุรพงษ์บอกนะมีผลิต
อาใช่ครับ
อี วงอี
ครับ
วี เนี่ยซึ่งมัน ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์เลยก็มองเป็นโอกาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็พวกไฮบริดเมื่อปีที่แล้วก็เติบโต อันนี้ หมายถึงส่งออกนะ ส่งออกก็เติบโตตั้ง สามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายในนี้ก็เติบโต จำนวนคันนี่ขายมากกว่าพวกแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
อืม
อันนี้เราก็มีการลดเรื่อง
ครับ
ซี ซี ลงไป ราคาก็ลดลงไป เจ็ดแปดแสน ตอนนี้ซื้อได้แล้ว เมื่อก่อนได้ต้องล้านห้าล้านหกใช่ไหมฮะ ถึง
ครับ
อืม
จะซื้อ ทางด้านพวกไฮบริดได้ครับ อันนี้ก็ถือว่ารัฐบาลกับเอกชนได้พร้อมกันที่จะรับ รถยนต์ภายในอนาคตครับ
ครับและถ้าจาก การขึ้นภาษีตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์หรือว่ามาตรการกีดกันทางการค้าต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์เปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีนะครับประเทศไทยนะครับก็ถือเป็นฐานการผลิตสำคัญของโลกไอ้เรื่องการปรับตัวหรือว่าสิ่งที่กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้ ได้มีข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับตอนนี้ อย่างเร่งด่วนเลยหนึ่ง สอง สามเนี่ยอยากให้รัฐบาลสนับสนุนดูแลตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เอาความจริงทางภาครัฐกับเอกชนก็หารือกันมาตลอดในช่วง สิบ ปี เพราะว่าเรื่องของการที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการรับพวก อี วี ทั้งหลายเนี่ยมันต้องแก้กฎหมายอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งเรื่องหัวใจเบ้ารับอะไรอย่างนี้นะฮะครับ แล้วก็ทาง อี อี ซี ทราบไหมฮะ ว่าเรามีสนามทดสอบเรื่องของการไร้คนขับด้วยนะฮะอันนี้คือคือความเป็นพร้อมของทางภาครัฐนะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ
ครับ
อี อี ซี Conversion นะก็คือหมายว่าการเปลี่ยนรถยนต์เก่าให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า พวกรถยนต์เก่าที่ใช้น้ำมันอะไรทั้งหลาย ซึ่ง
ครับ
ตอนแรกนี่เขาก็มุ่งไปที่ทางด้านรถกระบะ เพราะว่ามีการที่จะเปลี่ยนทางด้านแบตเตอรี่ค่อนข้างง่าย แล้วมีจำนวนค่อนข้างเยอะ ร่วม สาม ล้านคันนะฮะในเมืองไทยที่เป็น รถเก่าก็ อายุประมาณสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้จำนวนการที่จะใช้แบตเตอรี่ แล้วก็ทางด้านชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ที่จะเปลี่ยน
ครับ
จากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า มีจำนวนมากขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนที่จะมาตั้งแบตเตอรี่หรือพวกชิ้นส่วนสำคัญสำคัญ ก็สามารถที่จะคุ้ม ทุนได้เร็วขึ้น จึงเป็น ทางหนึ่งที่ทางผู้ลงทุนเนี่ยจะเร่งที่จะเข้ามาลงทุนได้ครับ เพราะว่าจำนวน
ครับ
เปลี่ยนในการซื้อนี่มีมากขึ้นครับ
ครับอันนี้ก็เป็นมุมมองจากคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนาพงศ์นะครับ
ครับ
ประธานที่ปรึกษากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็สละเวลาให้กับรายการฐานทองมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชม
นี่ครับครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ